ครั้นแต่ครั้งพม่าพ่ายแพ้สองคราวติดกัน พระเจ้าประดุงก็เข็ดขยาดฤทธิ์สยาม ข้าวชัยชนะแห่งสยามเลื่องลือไปทั่วแผ่นดินเหนือ เหล่าหัวเมืองลื้อเขินและเชียงรุ้งเชียงตุง พากันกระด้างกระเดืองต่อพม่า พระเจ้าประดุงเกรงจะสูญอำนาจในหัวเมืองฝ่ายเหนือ จึงให้วุนยีมหาชัยสุระ ยกกองทัพใหญ่ สี่หมื่นห้าพัน คนขึ้นไปปราบปราม ครั้นถึงเมืองนายก็แยกกองทัพออกเป็นหลายทัพ ให้ไปปราบหัวเมืองลื้อเขินและสั่งจอพองนรธา ยกพลห้าพัน ลงมาตีหัวเมืองล้านนา จอคองนรธาได้เมืองฝางก็ทำนาหาเสบียงรอฤดูแล้งจะลงมาตีลำปาง ขณะนั้นเมืองเชียงใหม่ร้างอยู่ มิได้มีผู้ครอง โปมะยุงง่วน พม่าผู้เคยเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ หนีไปตั้งที่เชียงแสน เดิมกำลังพลมีอยู่ราวสามพัน แต่ล้มตายหลบหนีเหลืออยู่เพียงห้าร้อยเศษ จอคองนรธา เรียกให้โปมะยุง่วน มาสมทบพลที่เมืองฝาง ครั้นพม่าได้เมืองฝางแล้ว โปมะยุง่วนกลับเชียงแสน เหลือกำลังพลน้อยยิ่งนัก พระยาแพร่มังชัยและพระยายอง เห็นพม่ากำลังอ่อน จึงยกพลเข้าตีเชียงแสน โปมะยุง่วนพ่ายหนีหมายจะอาศัยเชียงราย แต่พระยาเชียงรายก็ไม่พอใจอยู่ในอำนาจพม่า จึงจับโปมะยุง่วน ส่งให้พระยาแพร่และพระยายอง ทั้งสองนำตัวขึ้นมามอบแก่พระยากาวิละเจ้าเมืองนครลำปาง พระยากาวิละ ส่งโปมะยุง่วนพร้อมรายงานลงมากรุงเทพ คำให้การโปมะยุง่วน เผยแผนพม่าจะยกทัพมาตีลำปางในฤดูแล้งข้างหน้า